เฮียน้องถ้าถูก900,000เลยนะเว้ย
เฮ้ยเอาดี
เออดิ มึงเกินไปมึงจะเอา900,000เลยเหรอวะน้องเฮ้ยเฮียไอ้เฮีย
นี่ไง เป็นไง
ฮัลโหลน้อง
อ่ะ
มึงมารับกูหน่อยปั๊มน้ำมันกูยิงกับตำรวจจูแล้วกูวิ่งหนี คุณตำรวจมันไม่มีใครจกปูนเลยเหรอในเมืองอ่ะ
ใครอ่ะ
โอ้โหโจทย์เก่าอันนี้
ก่อนพี่
รถติด
อะไรอะเขียนใต้คอมเมนต์หน่อยเดี๋ยวดูใต้คอมเมนต์
แดกเหี้ยอะไรค่ะ
ก่อนพี่
รถติด
อะไรอะเขียนใต้คอมเมนต์หน่อยเดี๋ยวดูใต้คอมเมนต์
แดกเหี้ยอะไรค่ะ
ออก9แต้ม10
ถ่ายไม่ถูกสักอันไอ้เหี้ย
9คู่10
ให้กูถูกสักอันได้ไหม ไอ้เหี้ยไม่ถูกสักอันเลย
น้ำเงินตัดสักที
กูควรเล่นไหมเนี่ยที่แค่กูไม่ลงเนี่ยกูเจ๊งอะนะ เงินกูฟาร์มมาเป็นล้านเนี่ยกูน่าจะหมดแล้ว โอ้เชี่ย7ขึ้นว่ะ เชี่ยนิดเดียว
แดงยาวว่ะเอาดี
เฮ้ยแดงยาวแล้วอันวาน้องเล่นได้เนี่ย แดงยาวนะ เองฝากพี่ลงมาละแดง2ไม้พี่ช่วยลง
จัดไปพี่
เอาเงินมา เองเอาเงินไหมพี่น้อง
บอกสุดท้าย 40,000นะ
เบิ้ลไปเลย
ทันปะเนี่ย
<coughs> ฐาน
เป็นไงล่ะป้าพี่
พี่ลิงรวยไหมครับพี่พอจะแบ่งให้ผมได้ไหมผมก็พอจะแม่นอยู่นะถ้าพี่แทงตรงข้ามอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย พี่ลิงครับพี่ลิงครับกักกักให้ผมไม้หนึ่งได้ไหมอย่าเพิ่งแทงได้ไหม
ผมก็โดน
พี่ลิงครับพี่ลิงครับกักแป๊บนึงผมกดตังค์ก่อนผมว่ามันมาแป๊บนึงนะ
ได้ได้ ผมก็โดนนี่
แทงตามผมเหรอ
โดนแน่ตะกี้ลงสีฟ้าโดนแดง3ทีเรียบร้อย
<laughs> เอี่ยว แม่งผมรู้แล้วว่าทำไมผมเล่นการพนันเล่นโต๊ะแม่งไม่เคยได้เงินไอ้เหี้ยเอาเงินคนอื่นกูยังเสีย แล้วพวกมึงทำอะไรกันวะน่ะ
ฮาเลม
ลงอะไรดีอะ
พี่
ไม่ไหนน้อง
ผมเขียวตลอดเขียวตลอดทาง
จริงปะเนี่ย
เขียวตลอดเอ้ยแดงพวกว่าไอ้เหี้ย
เอาไงน้อง
เขียวเขียวเขียวไปแน่วแน่เราแน่แน่
900,000เลยนะถ้าถูกอ่ะ
เขียวตลอดทางผมไปแล้วนะพี่ลิง
เฮียน้องถ้าถูก900,000เลยนะเว้ย
เฮ้ยเอาดี
เออดิ มึงเกินไปมึงจะเอา900,000เลยเหรอวะน้อง
สู้
7 แต้มสองสองเด้งข้อมือสองไอ้หนู
มันจั่วปะเนี่ย สอง เฮ้ยเฮียไอ้เฮีย
นี่ไง เป็นไง
เอาดี
ไปเป็นไงพี่แชทบอกพี่แชทฝากตัดด้วยนะครับฝากตัดด้วยครับโดนอันวานะครับโทษทีนะ
ไอ้สัตว์ ไอ้เฮีย ไอ้เฮีย
โทษทีนะ
ของจริงจัดไอ้สัตว์
มา เป็นไงเป็นไง
ยินดีด้วยยินดีด้วย
ไอ้เฮีย
เป็นไงเป็น
อันวาลงเสมอ
เดี๋ยวเสียงทำไมเสียงลิง
อันวาลงเสมอ100,000ได้มา900,000ไอ้สัตว์
ไม่ใช่ไม่ใช่
ได้อีกแล้ว
พี่ มาตัน 50,000 พี่
เอามาเอาตังค์มาเอามาให้ผม400,000
มันฝากกูลงไม้หนึ่ง
เอามาให้ผม400,000เดี๋ยวพี่เก็บที่เหลือไว้
ไม่หมายถึงบอลน้องไม่ใช่บาคาร่า ใช่เหรอไม่ใช่เหรอหมายถึงเล่นบุ๊กบาคาร่าเหรอ
พี่จะไปบอกในบอลทำไมเหี้ยแพนแม่งทักมาเอาอ่างเปาล้านหนึ่งเนี้ย
กูล้อเล่นนะ
อืม
ทำตกใจไปงั้นแหละเฮีย
เดี๋ยวก็รู้ว่า
เชี่ยน้อง
อย่ามาล้อเล่นเพราะกลัวกูขอตังค์อะดิ
โทษทีโทษทีบอกแล้ววงการเนี้ยผมเขียน
ไอ้เหี้ยแพนบอกว่า
คัมภีร์ใหม่ๆหมดแล้ว
ไอ้เหี้ยแพน กู <laughs> หลุดไอ้เหี้ยกูค้าง
เป็นไง
ไม่ไอ้เหี้ยแพ
โอ้โหโทรมาเลยเนี่ย
นบอกว่า
สองไม้
มึงบอกว่าหล่อพี่ฟอร์ดหลอก
อะไร
เหี้ย
เสมออะไรพี่อยู่สภาพี่อยู่สภาพี่อยู่สภา
เหี้ย
พี่อยู่สภา
900,000ไอ้สัตว์
พี่เอาดีตลอดแหละท่าไหนก็ดีเหมือนเดิม อะไร เอ้ยพี่ฟอร์ดขับรถเลยเนี่ยพี่ ลงอุโมงค์ว่ะสัญญาณไม่ดี
ไม่กูพูดเล่นไม่ถูก
กูไม่เชื่อ
มันไม่เชื่อ
ขอ50,000ดิพี่ฟอร์ด
เงินเงินเงินพี่เงินอย่าเนียนพี่
กูต้องให้มึงเท่าไหร่นะน้อง
เอามา400,000
20,000ก็ได้
มึงให้กู50,000เลยนะน้อง เปิดเป่า
แจกน้องๆคนละ20,000
เชียร์ขอบใจมากว่ะ
ขาดศูนย์เป็นเลย
พี่ล้อเล่นนะ
ฟอร์ด
น้องชายพี่กูต้องให้มึงเท่าไหร่วันนี้36,000เชี่ยน้องมึงกูว่ามึงควรจะต้องมากูเว้ยจริง
360,000
เพราะว่า2 วันเนี่ยมึงฟันไป1,200,000นะเว้ยไอ้เหี้ย
แต่อยากได้น้ำเต้าปูปลาว่ะไม่เคยได้มันเลยสามหน้า
โอ้โหต้องถามแบบ ต้องถามเซียนหมีอ่ะอันนั้น <laughs> คือเซียนหมีเขาไปทุกโต๊ะแล้วอ่ะ
ไม่น้ำเต้าปูปลามันต้องแบบคนเล่นเยอะๆพี่มันถึงจะได้
คือเซียนหมีเขาไปทุกโต๊ะแล้วดีเหี้ยไม่ไหวอ่ะ
เต้าปูปลานี่ถ้าแบบ15 คนยืนบนโต๊ะเดียว วันนั้นมีสิทธิ์30 ล้าน
จริงเหรอ ตำรวจมึงมีปูนกี่ลูกอะ
2 0
โอเคกูมี4 ถุง
3 พี่กลัวอะไรวะ เฮ้ยเกือบไม่ได้เล่น
มอร์แกน ครับ
จานเอลิกว่ะพี่ฟอร์ด
อะไรนะ
จานเอลิกว่ะ พี่เอลิกมอร์แกน
ไม่ได้ขับรถเก่งในขนาดนั้น
คนนี้ใช่ไหมที่ขับรถเก่งๆใช่ไหมน้อง
ไม่เคยอะ ขับไม่เป็นนะเดี๋ยวนี้
ใช่หรือเปล่า
คนนี้หรือเปล่าที่ขับเก่งๆอ่ะใช่ไหมคนนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่อะ กระจกแค่
อันแน่
กูลืมเปิดเป้า
กอดเพื่อน กอด
เฮ้ย ดีนะไม่ยิง
อันแน่
เป็นไงเป็นไงสเต็ปเป็นไง ยังผิวไหวเหมือนเดิมน้อง เดี๋ยวดูชิลเลยอย่างงี้ เดี๋ยวขอหยอดลงข้างล่างแล้วกัน
คนโป๊ะ
ปึ๊บ เป็นไง
แต่แบบลงนู่นเลย
เป็นไง เป็นไง เขาเรียกว่าเหินทำหยอด โอ้น้องพี่เฟี้ยวอยู่แล้ววงการนี้ พอได้อยู่นะเมื่อกี้สูตรเมื่อกี้พี่พอได้อยู่นะน้อง
ได้อยู่สูตรนี้ให้ชอก็ทำผมบ่อยอยู่ตอนเป็นตำรวจ
ใช่เหรอ
เมื่อกี้เขาโชคดีนะตกถนนผมตกนู่นน้ำ
มึงไปไกลเลยเหรอน้อง
โอ้โห มาแต่งคันแรงคันนั้น
มึงจะบอกว่ามึงใส่มาจมเลยดิ
โอ้โหค้างเกียร์เครื่องสั่นดิ๊ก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 ไปเลย
<laughs> ไอ้เหี้ยมึงใส่จมเลยเหรอ
โอ้โห
กูเกือบยิงแล้วไอ้เหี้ยเมื่อกี้เป้าไม่ได้เปิดไอ้สัส
เปิดไว้ก่อน นี่ขนาดไม่มีปืนที่เปิดเป้าร้อยมัวแล้ว
ใช่เหรอ อันวา เหมือนพ่อมา
กลัวเลยล่ะ ใช่เอ่ย ได้ใช้ปืนแล้วมึงได้ใช้ปืน
สองคนนี้ตึงอยู่นะ
เยี่ยมัดเอมัตเตโอ กูได้ใช้ปืนแล้วพี่ได้ใช้ปืนแล้วแหละ หาซักซอกลุมเชิงมันนะ มันนิ่มกว่าพี่ เอ้ยใจเย็นใจเย็นน้องเอ้ย รถมาเด้งนะจะแตก
อย่าโดนอย่าโดนอย่าโดนยางหลังเดียวพอ
จะโดนโค้งนี่แหละ มันรอมันรู้รถยางแตกมันรอพี่มันรอ ควักพี่ควักต้องควัก
กู ไม่มีเพนนะ
ผมมีสามมัน เออแค่นั้นแหละ โดดโดดโดดพี่จอดโดดดีกว่าหนีไม่พ้นเจ้านี้
ไปดูว่าไว้หน่อย ข้างล่างในกองหนึ่งวะข้างบนได้ปะ
ได้10 กองเลยพี่ข้างบน
ไอ้เหี้ยตำรวจไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตำรวจ ไอ้เหี้ยตำรวจ ไอ้สัตว์ตำรวจ ไอ้สัตว์ เหี้ยดูตำรวจดิกูจะยิงดีไหมวะ กูไปเลย เฮียกูไปก่อนแล้วไอ้สัตว์ กูไปแล้วไอ้เฮีย เฮ้ยกูกลัว
โคตร in love อ่ะ love จัดอ่ะ
อะไรนะ
in love จัดอ่ะ
ปกติครับปกติ
ไอ้เหี้ยตำรวจตามมาไอ้สัตว์ตำรวจเห็นกูไอ้เหี้ยมึงดูตำรวจตามกูดิไอ้เหี้ยมึงดูตำรวจตามกู มึงดูตำรวจตามกูไอ้สัตว์ เหี้ย มึงดูตำรวจตามกูดิไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย มึงดูตำรวจตามกูดิไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย กูโดนยับไอ้เหี้ยงานนี้กูโดนยับไอ้สัตว์ งานนี้กูโดนยับไอ้เหี้ย
พี่ฟอร์ดพี่แอนวายอยู่สุขุม พี่ฟอร์ดพี่แอนวายอยู่สุขุม
ฮัลโหลน้อง มึงมารับกูหน่อยปั๊มน้ำมันกูยิงกับตำรวจอยู่แล้วกูวิ่งหนี ปั๊มน้ำมัน
ไหนวะพี่อยู่ไหนวะ
ปั๊มน้ำมันน่ะปั๊มน้ำมัน
ไหนปั๊มใกล้เนี่ยนะ
เออ ปั๊มเนี่ยปั๊มตรงตกปลาเนี่ย
เออ
มึ
ตกปลา
งเข้ามาจอดยัง
ตกปลาเลยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ปั๊มไอ้เนี่ยเขาเรียกปั๊มอะไรว่าปั๊มที่มีกองปูนปั๊มเชฟเก่าอะ ปั๊มเชฟอะ
ปั๊มเชฟอยู่ตรงไหนวะ
ได้รถเสียรถมึงปะ
ใช่ใช่ใช่
มึงเข้ามามึงเข้ามา
จอดเติมน้ำมันอยู่ตำรวจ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  ด่วนด่วนพี่ด่วนด่วน
ไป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 เลยไปเลยไปเลย
ของจริงจัด
เฮีย สัตว์ ตลอดเอากูสุดไอ้เฮีย
ของจริง
มึงไปเลยไปไหนก็ได้ออกเขาไปเลยเฮียกูอยากหนีลูกคดีดี กูอยากหลุดคดีดีเฮียน้องมึงออกเขาไปเลย มึงจะวนมาทำไมน้องมึงออกซ้ายดิน้อง ออกเขาไปเลยขึ้นอากินะไปนู่นไอ้เหี้ยกูขอหลุดคดีนี้ก่อน
เฮ้ยมันหลุดอยู่แล้วไม่โดน
เมื่อกี้มึงบอกมีตำรวจไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่มันมีตำรวจวิ่งไม่ได้มีตำรวจไอ้นี่
ก็วิ่งหากูอะไรไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูแอบตรงข้างล่างแม่งก็ตามแล้วมึงคิดดูแม่งย่องมาหากูไอ้เหี้ย
แล้วพี่ยิงสวนนะ
เออกูควักยิงเลย
เย็นเย็นยังกระช่างนี่นะ
เหี้ย
แดง แดงไปเลยเหรอ
ไปออกไปก่อนหนีไปก่อน แล้วเสร็จแล้วใช่ไหมกูก็นึกว่ากูยิงปุ๊บแล้วกูก็หนีกูก็นึกว่ากูรอดแล้วเว้ย เชี่ยกูก็แอบอยู่ตรงปั๊มสักพักนึงเอ้าไอ้เหี้ยแม่งวิ่งตามกูมา ไม่รู้มันเห็นกูได้ไงไอ้สัตว์
ไม่เป็นไรผมช่วยเหลือพี่ได้ว่าเราอยู่เคสเดียวกัน
ไม่แล้วประเด็นคือ พอวิ่งตามกูยิงล้มอีกกูก็วิ่งหนีอีกแล้วเมื่อกี้ถ้ามึงไม่มาทับกูตายแน่มันตามกูติดชีวิตกูมากไอ้เหี้ย
ใช่เมื่อกี้มันจะโดดอยู่แล้วมันก็ผมขับมาทางนั้นน่ะผม เห็นมันอยู่กลางถนนเลยที่ผมบอกพี่อะ
มันกำลังกระโดดมาหาพี่เหรอ
เออมันกำลังจะโดดลงปั๊มเมื่อกี้ กำลังจะโดดลงปั๊มเลย
กูไม่ไหวเหี้ยแม่งสุดเกิน
เสี้ยววินาทีผมบอกแล้ว เยี่ยมัดมาเตียว ว้าย พี่ฟอร์ดพี่
มันมาแล้ว
พี่ฟอร์ดครับพี่ฟอร์ดครับพี่มันไม่ขึ้น
มึงซ่อมยังมึงซ่อมยัง
เหมือนจะ70ป่ะวะ
นิ่มครับ
เอ้ยผมไหวว่ะผมไหวผมไหวผมอีคิวผมชิวผม
ครับพี่
น้องนิ่มทำอะไรอยู่
ดึงเอง
นี่มึงเอาไปซ่อมมึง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 ซ่อมกูจะจก
ครับ
กำลัง
ต่อ
ขึ้น
จะไปนอน
มึงซ่อมกูจะจกต่อ
ขึ้นขึ้นขึ้น 90 รถ90 รถ
เตียงครับไม่มี
จกต่อ
90รถ
โอเคครับ
พูดเพราะจัง
ซ่อมซ่อมซ่อม
คนพูดเพราะอยู่แล้วครับ
แหม โดนได้
พี่เป็นคนดีของสังคมอะครับ
มันไม่ใช่คนดีของผมแน่ๆตอนเนี้ยของสังคมเลย
เป็นคนดีของทุกคนในแก๊งครับ
ใช่ปะวะ
โอ้ยมาเยอะแท
กี่นาทีหมดเนี่ย
้
โอ้โห
โอ้โหจานเอลิกไอ้มัดอยู่ข้างล่างด้วยโอ้โห
3 นาที
คุณตำรวจมันไม่มีใครจกปูเลยเหรอในเมืองอ่ะ
ใครอะ
มีไม่กี่คนสามคันในตอนเนี้ย
อย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้น
สามสี่คันประมาณนั้นอะ
โอ้โหสวยแล้วกู
จริงมันดิ้นได้ไหมพี่ถ้าพี่ขึ้นคนรวย
โอ้โหโจทย์เก่าอันนี้
พี่ขึ้นเขาขึ้นเขาขึ้นเขา
เอาก็เอาน้องมึงว่าไงกูว่างั้นแล้วกัน
ขึ้นเขาขึ้นเขาโดดหายโดดหายโดดหาย
มึงว่าไงกูว่างั้นนะน้อง
เดี๋ยวเขาก็หายพี่เชื่อผมโดดแบบเจ๊อะเจ๊พาผมขึ้นดีทั้งวันอะ
เชี่ย เชี่ยแล้วกูลายเฟี้ยวด้วยดิ
คุกไอ้คันไอ้แบบมันชอบคว่ำเชื่อผม มันไม่ค่อยถนัดเขาพวกนี้ เลยป้ายเลยป้ายแล้วหนึ่ง มุดมุดมุดพวกโพรงหญ้าไงพี่ครับสลับ คนในพุ่มอะพี่
เดี๋ยว นี่พาแบบเล่นแบบลายนี่เลยนะ
อาบูดาบีปะเนี่ย พี่ปิดตูดพี่ กดหน้าลงกดหน้าลงพี่กดหน้าลง
ปิดล้อกันปิดล้อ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 วิธีปิดล้อน้อง
โอ้โหยังจะเห็นอีกไอ้เหี้ย เห็นพี่เห็น ตาม แต่ไม่ติด ไปพี่ยาวยาวยาวเลยยาวเลย รอดเดี๋ยวรอดก็ได้
ครับขออนุญาตไปกินมัมมัม
เฮ้ยพี่ฟอร์ดพี่เอ้ย
มัมมัมอะไรคะ
ไปละ
ฟอร์ดพี่เอ้ย ฟอร์ดพี่
รถติดอีก
มัมอะไรอะเขียนใต้คอมเมนต์หน่อยเดี๋ยวดูใต้คอมเมนต์
แดกเหี้ยอะไรกูถาม
อ้าว
กูถาม
อันนี้พี่ไม่พูดเพราะกับผมแล้วไง
ลาของกูละ
โอเค ได้อยู่ กินข้าวแล้วไหนๆเซิร์ฟมันจะปิดครึ่งชั่วโมงไงไปกินข้าว
เจอกันน้อง
เซิร์ฟปิดอีกแล้วเหรอ
เจอกันอันวาน้องรักพี่
ปิดแป๊บเดียวปิดแป๊บ
มึงลงทำไม มึงคิดไม่ซื่อ
อะไรเหี้ยลำอยู่เดี๋ยวกินข้าว
เจอกันอันวาน้องรักพี่ เฮียไปติดแง่งเฮียอะไรวะ กูไปแล้วกูไปแล้วไอ้สัตว์ ไปแล้วจู เฮียอันวาตีนแตก ติดแง่งเฮียอะไรก็ไม่รู้ไอ้สัตว์เอ้ย เกือบโดนตำรวจจับไปเฮียเมื่อกี้นี้ ไปแล้วไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยอันวาแม่งทิ้งกูกูไม่ได้ทิ้งน้องนะเมื่อกี้เนี้ยไอ้เหี้ยน้องแม่งสับตีนแตกเลย เจอสเต็ป
ฟอร์ดไม่ต้องโทรมา
อุ้มไปดิ อะไรนะ
เกียนวาเกม
แม่งวิ่งไม่เอากูสักบาทไอ้เหี้ย
จะมึงรอดเหรอ
มันเห็นรถกูติดแม่งลงรถเลยไอ้เหี้ยมันเห็นตำรวจลงรถวิ่งมา แล้วรถกูขยับออกได้พอดีกูหนีแม่ง <laughs> วิ่งไม่เอากูสักบาท